ไม่พูดพร่ำทำเพนะฮะ มาแล้วฮะ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์สอง พิษณุโลกลพบุรีนะครับ โอเค มาแล้วฮะ ขอเดินถ่ายตรงนี้ดีกว่านะครับ มาแล้วฮะ สี่ศูนย์สอง พิษณุโลกลพบุรี ทนร้อนหน่อย ไม่เป็นไร นะครับ ทนได้ทนได้ สีทนได้เบเยอร์คูเวอร์ ไม่ใช่ ต้องตามถ่ายให้ทันนะ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ถ่าย สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนใหญ่จะถ่าย
ผู้โดยสารประจำที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
สี่ศูนย์สองมากกว่า รวมถึงรถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด ด้วยนะครับ
ผู้โดยสารที่ขบวนรถที่สถานีชุมแสงเพื่อลงจากขบวนรถ
จะถ่ายบ่อยเหมือนกัน อ่า
ได้ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมาลงให้เป็นที่เรียบร้อย
มีตั๋วขึ้นเลยนะครับ
จากบนรถที่จอดได้ใช้ใช้เป็นขบวนรถท้องถิ่นรถขบวนที่สี่ศูนย์สอง
รถท้องถิ่นสี่ศูนย์สองนะครับ พิษณุโลกลพบุรีฮะ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางพิษณุโลกปลายทางสถานี
คนขึ้นเยอะไปอยู่ เยอะพอสมควรพอสมควร
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่พร้อมแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านขึ้นบนรถให้ที่เรียบร้อยค่ะ
มีตั๋วขึ้นเลยนะครับ สองศูนย์หนึ่ง ยังไม่มาเลยนะฮะตอนเนี้ย เพิ่งออกจากบ้านป่าหวายมา โอเค นี่ก็เป็นรถท้องถิ่น สี่ศูนย์สอง นะครับ พิษณุโลกลพบุรี ก็ส่วนใหญ่ในช่องผมเนี่ย
ขบวนรถที่ป้องกันสถานีชุมแสงสถานีรับส่งที่สถานีสถานี
จะถ่ายสี่ศูนย์สองมากกว่าสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์แปด ก็จะถ่ายเยอะกว่าสี่ศูนย์เจ็ดอีก
คลองบางโขง รังสิตบึงบรเพชรป่าบางโขงนครสวรรค์ในสถานีต่อไปตามลำดับ
นะครับ สี่ขบวนนี้จะเหมือนกัน เที่ยวล่องจะถ่ายเยอะกว่าเที่ยวขึ้นนะฮะ สี่ศูนย์หนึ่ง กับ สี่ศูนย์เจ็ด นานๆทีครั้งหนึ่ง ส่วน สี่ศูนย์สอง กับ สี่ศูนย์แปด เนี่ย สี่ศูนย์สอง ก็ถ่ายไม่บ่อยนัก แต่ สี่ศูนย์แปด จะถ่ายบ่อยเยอะ จะถ่ายบ่อยเยอะที่สุด คนก็แน่เหมือนเดิม โอเค สองศูนย์หนึ่ง เพิ่งออกจากบ้านป่าหวายมานะครับ เสียเวลามาเยอะมาก โอเค สวัสดีฮะ